สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ถูกหวยกันบ้างไหม ใครที่ไม่ถูกหวยนะคะ ก็หันกลับมาทำงานของเรากันต่อนะคะ อันนี้ที่กำลังถักอยู่นะคะ เป็น ถักตัวพวงของตัวมาลัยวันแม่นะคะ กำลังถักเป็นตัวดอกพุดนะคะ ดอกพุดแบบมีขั้วเขียวนะคะ เราจะไอพวงนี้นะคะ เราถักนะคะขึ้นสี่ดอกนะคะ เดี๋ยวเราจะถักให้ได้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามนิ้วนะคะ หรือถักเรียงกันขึ้นไปประมาณสามสิบเก้าดอกถึงสี่สิบดอกนะคะ แล้วพอเราถักได้ขนาดที่ ประมาณว่าได้สามนิ้วแล้วนะคะ ก็ให้เราโค้งเข้าวงกลม แล้วก็ลองใช้ไม้บรรทัดหรือว่า ตลับเมตรหรือว่าสายวัดนะคะ ลองวัดดูว่าได้ขนาดสามนิ้วตามที่ต้องการหรือยังนะคะ อันนี้เราจะถักให้ดูประมาณสองกลีบ เป็นตัวดอกพุด พอเราถักไปประมาณหนึ่งนะคะ งานที่ขึ้นสี่ดอกนะคะ เราจะมีการยัดใย เพื่อให้ตัวงานนะคะ แบบตรงกลางมันเป็นช่องว่าง เราก็จะยัดใยเพื่อให้ตัวพวงเราแน่นและอยู่ทรง วิธีการยัดใยก็ใยที่ใช้นะคะ จะเป็นใยสังเคราะห์เนาะ ก็จับใยมาทีละน้อยนะคะ ประมาณสัก นิดเดียวพอ เสร็จแล้วก็ เอา ยัดเข้าไปข้างในตัวพวงนะคะ แล้วก็หาอะไร ดันเข้าไปนะคะ จะเป็นหางของตัวเข็มถัก หรือว่าปลายปากกาหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ นี่นะคะ ตามวิดีโอเราก็กำลังจะยัดใยให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ใช้ใยประมาณก้อนสำลีนะคะ ไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ยัดแน่นจนเกินไปนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเรายัดแน่นปุ๊บอะ จะทำให้ตรงขั้วสีเขียวเรามันห่าง แล้วจะมองเห็นตัวใยด้านในนะคะ อันนี้จะไม่สวย เราก็จะยัดไปประมาณนิดนึง ค่อยๆทยอยยัดนะคะ ถักขึ้นไปได้ประมาณหนึ่งนิ้ว เสร็จแล้วเราก็ ยัด ยัดเป็นช่วงๆไปนะคะ อย่าถักจนเสร็จทั้งเส้นทีเดียวแล้วยัดทีเดียวนะคะ ตัว ใยมันจะไปไม่ทั่วตัวพวงนะคะ พอเรายัดใยเสร็จแล้วก็ ลองจัดทรงดอกดูนะคะ ก็เอามือลูบๆสวนกลับมาทางต้นนะคะ ก็จะได้